ก็จะได้การเก็บ ผ้า Aerialsilk เพื่อไป outdoor นั่นเองค่ะ ครูตู่แฟรี่ค่ะ วันนี้มาสอนวิธีการเก็บผ้า Aerialsilk ที่มันยาวๆนะคะ โดยการถักเปียเป็นเลข 8 นั่นเองค่ะ ซึ่งการถักนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถเก็บได้ทั้งในสตูดิโอแล้วก็ออกไปที่นอกสถานที่หรือว่าเก็บเพื่อขนส่งได้ด้วยค่ะ วิธีการนะคะ เราต้องสร้างลูปขึ้นมาก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นผ้าที่ครูตู่มัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมสำหรับไปติดตั้งเลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมัดเนี่ยเราต้องสร้างลูปขึ้นมา1ลูป อันนี้มันจะคล้ายๆกับการถักโครเชต์นะคะ ดังนั้น จับผ้าข้างบนไว้ก่อนนะคะ ปลายข้างบนไว้นะคะ แล้วหมุนมือนะคะ เป็นเลข8จ้วงเข้าไปเพื่อที่จะทำลูปนะคะ ทำได้2แบบคือเอาผ้านะคะ พาดก่อนก็ได้ พาดบริเวณข้อมือนะคะ ถ้าง่ายๆนะเอาตัวผ้าเนี่ยพาดที่ข้อมือขวานะคะ บิดลงแล้วจับผ้านะคะ เพื่อดึงผ้าเนี่ยเข้าไปในลูปตรงข้อมือนั่นเองค่ะ ขยายหน่อยดึงเข้าไปในลูปข้อมือ พอดึงเข้าไปปุ๊บนะคะ อย่าเพิ่งเอามือออกนะ เราสามารถส่งข้อมือไปได้เลย เหมือนการถักเปียอันใหญ่นั่นเองค่ะ ส่งข้อมือไปเลย แล้วก็จับที่ขอบนะคะ ปลายยาวได้เลย จับ เวลาจับจับเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าเราจับน้อยมันจะดึงยากนะ ถ้าแบบนี้ดึงยาก เราจับมาเท่าบริเวณที่เราจะถักเปียนะคะ แล้วก็ดึงเข้าไปในรู แบบนี้ ขยายใหญ่หน่อยนะ แล้วส่งข้อมือเข้าไปเลย จนได้ถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ส่งชายทั้งหมดเข้าไปเลย แบบนี้เหมือนเป็นหางเปีย ด้วยรักและติดปีกครูตู่แฟรี่ค่ะ